กูก็ใช้แค่นี้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องกาชาเหมือนเดิมครับสองเดือนรอบนี้รอบนี้เก็บสะสมมาสองเดือนก็กล่องเกลือชาแห่งกิวเนี่ยหมดได้ประมาณสามแสนนะเนี่ยกล่องห้าหมื่นห้านะมาเปิดดูว่าจะได้กล่องสีแดงบ้างหรือเปล่านะโอ้พี่จัดไปเลยละกัน
อันนี้ก่อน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 
เออ skill ก่อนนี่โอ้โห เลิกดีว่ะ Hello motherfucker โอ้โห
ไอ้เหี้ยจบละเอ้ย
สุดยอดโอ้โห
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยกูกูไม่หวังเลยไก่เปิด
เฮ้ย
มาว่ะ
ยาย
อยากได้อะไรแดง
พี่ พี่เชื่อในเรื่องไข่หำไหมไข่หำมังกร เอ้ยมาบอกสูตรผมแต่ของเองตัวเองไม่มีแฟนโดย ดีอ่ะ ป้าบเฮ้ยมา
เออยังมายังมา
ยังได้อยู่ได้อยู่
แดงได้อยู่ ได้อยู่ยังได้
เอาเปิดสักทีเถอะสัตว์โอ้โหสัตว์แดงพี่ไอสัตว์แดงพี่
หมาป่าแดง หมาป่าแดง
<laughs> เฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยพี่ไอต้องโดนแล้วเนี่ยผมบอกให้
ไปป่าว่ะ ได้อยู่
แดงโอ้โห
แจ๊สสุด
แน่นอนโอ้โห นี่ไงแอนิเมชันไหมล่ะช็อตนี้พอขอเออ้
โอ
ตรงนี้
ยังดียังดี
ที่โซให้กูเปิดกูไม่รู้สึกผิด
อ้า
เขาบอกว่าไม่หวังอะไร
โอ้ ฮัลโหลเอ้ยมาว่ะโถ แฮก ไปโอ้โห ปึ๊บ
สองอันมา
โอ้ยอา
เซียนมากเลย
โอ้โห
ต้องได้สักชิ้นแน่วันนี้
ทองเฮ้ยมาว่ะ
มา
แฮก ป้าบ
อีก
โอ้โห เออโอ้ยอู้ว่ะเอาว่ะ
แดงก็มาว่ะ
ก็มาแล้วเงี้ยเอาแป้งมาถูเอาแป้งมาถูเอาแป้งมาถู ป้าบ
แดงมายาวเลยอ่ะ
ป้าบไงหมูยายมันต้องลุ้นหน่อยดิฟ้าของทิ้งโอ้โห
เอา
แดง Hello motherfucker
ผสมลายสัตว์อ่ะ
ไป โอ้โหโอ้โห ฟ้ามาเป็นเบื่อเลย
เราเขาจะเต็มแล้วนะเนี่ย
ไป โอ้โหยันนึงว่ะ อืม อืมโอ้โหไม่พอว่ะได้มีกล่องด้วย โอ้โหสัตว์
โอ้ยเหี้ย
ไล่เมาไล่เมาเดี๋ยวผมแดงต่อ
เอออะไรเมาอะไรเมา
ใช้แค่นี้แหละ
แต่เออกูใช้แค่นี้เหมือนกัน
กูก็ใช้แค่นี้ไอ้
เฮ้ยมาว่ะ
ให้ถึงเลยที่กูเจอ
สีแดงขอสีแดงชึบหุ้ยติดแต่ช่างไอ้พี่ไอ้โอ้รวยรวยรวยยังไงก็รวย
ไอ้เหี้ยติดตาเช้า
ขายดีรวยบอกเลย โอ้โหเขียวไม่ออกเลย
แสงอาทิตย์ในดาบพุ่งไปข้างซ้ายข้างหน้าเลย
ไป โอ้โหไม่ติดว่ะ
อะไร
พี่โจ๊ก
ผมฟังอยู่ไอ้ไอ้เนี่ย
ใช่ใช่
ไป โอ้โห
หัวอะไรล่ะ
เอานี่ล่ะ
ไอชน
โอ้โห
ไว้เตา
แดนเจ็บโอ้โห
ไอ้เหี้ยโดมันมาตีตัวเด็กกูอะไอ้เหี้ยเรื่องมัน
แดนเจมโอ้โห สกิลฮะ โอ้ยจบแล้วโอ้โห เนี่ยถ้าเกิดได้กล่องแดงคือการันตีแน่นอนนะได้ของแดงแน่นอน ไป โอ้โห ไม่ได้เลยฮะ เอาหมูทองมาไปไร รวย รวย สัตว์โอ้โห
ใช้ใช้นี่ใช้
มันก็ดีนะไอเนี่ยมันก็ดีกว่าไอหมูสองตัวเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย สรุปแล้ววันนี้แม่ง